ขอพรปู่นะครับรอด เบิกโชคเบิกลาภนะครับแล้วก็ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองนะทั้งทางโลกทางธรรมนะครับ แล้วก็มีทรัพย์สินเงินทอง นะครับในการที่จะ บำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับหรือว่าดำรงชีพนะครับ ได้มีสัมมาอาชีพนะครับเบิกโชคเบิกลาภเบิกดวง แล้วก็ถูกหวยด้วยเบอร์ใน งวดนี้นะครับ ครับก็ขออนุญาตปู่ใหญ่เทพสิทธิ์นะครับ ได้มากราบไหว้บูชานะครับแล้วก็ได้มาเยี่ยมได้ถึงที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ชมบารมีนะครับของปู่ใหญ่นะครับ แล้วก็ นะครับ สวยงามมากครับ นะครับปู่มุจลินนะครับ ครับแม่ย่าครับ ปู่ผู้ชงนะครับปู่ผู้ชงนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ก็จะเห็นรอบๆอาณานะครับบริเวณนะครับก็ขออนุญาตนะครับเหล่าเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ปู่ใหญ่เทพสิทธิ์นะครับในการถ่ายทำนะครับ กลุ่ม March Miracle The Sixth Sense นะครับก็ได้มายังสถานที่ แห่งนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงของปริวาสกันด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับให้กับผู้ที่ได้ร่วมอนุโมทนากับ คลิปนี้นะครับและก็ EP นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีความสุขครับแล้วก็ขอพร อะไรจาก ปู่ใหญ่เทพสิทธิ์ใน คลิปนี้นะครับก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับรวยรวยรวยนะครับแล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้บูชาขอพรมาถวายบุญแด่ปู่ใหญ่เทพสิทธิ์ณที่แห่งนี้นะครับ วัดป่ากุดสมิง ครับจังหวัดศรีสะเกษครับ โชคดีครับ
松手飞舞。